ครับสอบถามหน่อยครับอาพอดีผมขับรถผ่านมาทางนี้ที่ศูนย์บริการเนี้ยตรวจเช็คช่วงล่างฟรีใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ ไอติมนะคะตอนนี้ไอติมอยู่ที่ศูนย์บริการช่วงล่าง ซี เจ พระรามสี่นั่นเองค่ะ รถยนต์ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของหลาย ๆ คนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงาน การเดินทาง หรือว่าจะเป็นการท่องเที่ยว รถยนต์ถือว่าเป็นปัจจัยหลักเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นค่ะ ในเมื่อเขาคือส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา เราก็ต้องเลือกศูนย์บริการที่ดี แล้ววันนี้นะคะ เราอยู่ที่ศูนย์บริการช่วงล่างแน่นอนว่า เดี๋ยวเราจะได้แนะนำแล้วก็พูดคุยกับพี่ๆช่างที่ศูนย์บริการช่วงล่างที่เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนั่นเองค่ะ พี่ขวัญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ นี่ก็คือช่างขวัญนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องถามช่างขวัญสักนิดนึง ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามาใช้บริการช่วงล่างค่ะ ขั้นตอนของการดูหรือว่าขั้นตอนของการเช็คเนี่ยเริ่มต้นยังไงบ้างคะที่นี่
เราจะรับรถลูกค้ามาเราก็สอบถามอาการลูกค้าว่ารถมีอาการยังไงเสียงดังยังไงไปลองเทสลองขับดูแล้วเราก็มาขึ้นห้อยตรวจเช็คดูเบื้องต้นว่ามีลูกหมากตัวไหนเสียบูทอะไรขาดพวกนี้นะครับผมแล้วเราก็ทำการเสนอราคาลูกค้า
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปดูเมื่อนำขึ้นห้อยแล้ว จะมีอาการแบบไหนบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีข้อสงสัยอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับพี่ๆช่างกัน เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ฮอยค่ะ และรถด้านหลังของเรานะคะ ก็เป็นรถของคุณลูกค้าค่ะ ที่มาเช็คนะคะช่วงล่างค่ะ และต้องเน้นย้ำว่าศูนย์บริการนะคะ CJ Auto พระรามสี่ตอนนี้ เรามีบริการในเรื่องของการตรวจเช็คฟรีด้วยนะคะ ก็ลูกค้ามาเช็คแบบนี้ เดี๋ยวเราจะให้ช่างขวัญของเราค่ะ ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ช่วงล่างได้ทำการตรวจเช็คค่ะ
ตรวจเช็คเบื้องต้นง่ายๆนะครับเราก็โยกล้อดูซ้ายขวาดูว่าพวกลูกหมากแหลกกันชักลูกหมากปีกนกมันหลวมหรือเปล่าโยกขึ้นบนลงล่างเพื่อจะดูว่าลูกปืนล้อมันหลวมหรือเปล่าแล้วก็ลูกหมากปีกนกบนล่างหลวมหรือเปล่านะครับผมไฟส่องดูเบื้องต้นบูทล่างก็มีรอยฉีกขาดนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ลูกหมากปีกนกล่างตัวนี้ก็ยังพอใช้ได้หรือไม่ก็ต้องถอดรื้อออกมาดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นลูกหมากกันโคลง นะครับก็ยังพอใช้ได้อยู่ นะครับแล้วก็มียางรัดกันโคลงตัวนี้ก็อาจจะมีรอยสึกนิดหน่อยตามอายุงานที่ใช้มานะครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ล้อหลังกันแล้วค่ะนะช่างขวัญคะล้อหลังกับล้อหน้าวิธีการตรวจเช็คนี่มันต่างกันไหมคะ
อ๋อบางรุ่นก็อาจจะโยกล้อเหมือนกัน แล้วก็หมุนล้อดูเหมือนกัน แต่ว่ารถญี่ปุ่นจะต่างกันกับรถยุโรปพวกเบนซ์พวก บี เอ็ม พวกนี้นะครับผมรถรุ่นนี้ก็จะเป็นบูชแหนบยางแหนบ แล้วก็พวกยางรองแหนบอย่างนี้นะครับยางหูแหนบหลังนะครับ แล้วก็จะมีโช้คอัพหลัง ตัวนี้ก็เริ่มมีน้ำมันซึมมีคราบเขม่าซึมออกมาแล้วส่วน เฟืองท้ายอะไรพวกนี้ก็ดูปกติอยู่นะครับ หมุนล้อดูก็ลูกปืนล้อก็ยังใช้ได้อยู่ข้างหลังคันนี้ก็ยังดีอยู่ช่วงล่างก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ
เป็นการเช็คเบื้องต้นนะคะ แล้วก็เน้นย้ำค่ะว่าศูนย์บริการช่วงล่าง CJ Auto ของเรานะคะ ก็ยังให้คุณลูกค้าค่ะตรวจเช็คฟรีอยู่นะ เน้นย้ำค่ะว่าตรวจเช็คฟรีนั่นเองก็สามารถนะคะมาใช้บริการมาให้พี่ๆช่างผู้เชี่ยวชาญของเราค่ะ ที่สาขานี้นะดูแลรถของคุณนะคะก่อนก็ได้ แล้วก็อย่างที่ช่างขวัญบอกนะคะว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรทางช่างจะแจ้งแล้วก็เสนอราคาให้กับลูกค้าอีกทีค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะใครที่บอกว่ามีปัญหาช่วงล่างนะคะ สามารถที่จะมาตรวจเช็คได้ฟรีค่ะ ที่ศูนย์บริการช่วงล่าง CJ Auto สาขาพระรามสี่นั่นเองค่ะ
CJ Auto โชจุ่งลูกหมากของเรานะครับเป็นศูนย์ซ่อมเปลี่ยนช่วงล่างลูกหมากรถยนต์มีถึง สาม สาขาด้วยกันนะครับพระราม สี่ รามอินทราแล้วก็บางนา ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นตรวจเช็ครถฟรีนะครับผมใครมีปัญหาเรื่องช่วงล่างก็สามารถนำเข้ามาได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ